ฮ่าฮ่าเจอกันอีกแล้วซาแล้วก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ON.A D และนี่คือช่วง เกม ช่วงนี้มีภาพ มีการตัดต่อบ้างมั้ง แต่ก่อนจะไปรับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วย อย่างละหนึ่ง คงไม่ยากมันเล็กน้อยมากนะ จริงไหม จะเป็นยังไง ไปดู ดูเกม เอ่อ เอ่อ ใครดีไอ้นี่แล้วกัน อ่านไม่ออก คุยครับ เราจะไปได้ถึงแค่ไหนกันไปดู ถ้าไม่ตายซะก่อน เอาอะไรดี จามจีมะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจก กระจกในส่งเนียบเนียบหมอกหมอกนกขุนทองร้องกู้สายฟ้า นี่แหละวิธีเลือก ถ้าใครหิวข้าวไม่รู้จะกินอะไรดีก็ วิธีนี้แหละ จามจีมาสับปะแปะ ทดสอบนะผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินไปเดินไปเดินไป เอ้ยนะผีถือธนูไม่ไปอยู่กับสี่กุมารหันกล้าแล้ววะ ปิ้วปิ้ว แมว แมว ชอบ เฮ้ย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 วิ่งเข้ามาทำไม ผมจะดูนะว่าผมจะเล่นไปได้ถึงแค่ไหน แม่ จี้มัน level up แล้วหนึ่งเลเวล นี่คืออะไร โอ้ เลือกได้ เยี่ยม มันต้อง recovery มา มานาแน่นอน สอง สามตัวเรียบร้อย ดูสิ เออร้อย damage สอง มานาที่ใช้สิบสอง มานาที่ ฟื้นกลับ สิบ ไม่ดีไม่แย่ ห้องต่อไปปิดนี่ก่อน เดี๋ยวคนดูจะรำคาญ เฮ้ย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 สวัสดีนะผี จริงมันก็ไม่ใช่นะผีหรอกมันนักรบสเกลิตัน ภาคแรกไม่ได้เล่นมาเล่นภาคนี้เลย เหตุผลก็ง่ายๆขี้เกียจ เฮ้ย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 อึดไปนะบางทีอึดไปนะ เทพเจ้าสายฟ้าโท เปิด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  เกมนี้อะไรไม่สำคัญเท่าเงิน อันดับหนึ่งมานา อันดับสองเงิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ฟุก อาเช อาเชเน่เน่ ง่ายตาย เฮ้ย เฮ้ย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 เวลสอง อะไรวะเนี่ย สกิล แมวซื้อ หาซื้อดูดีกว่า อืม หนึ่งตัว สองตัวเรียบร้อย ห้องล่างลงไปเฮ้ยต้อนรับเลย ใจเล็กน้อยถึงปานกลาง หนึ่ง สองสามเรียบร้อย เจ็บ โอ้อูฟู สามสิบเจ็ดบาทกล่องเบลเลอร์เพื่อ สักครู่นะท่านผู้ชม ไม่มีปัญหา มันหล่น
สวัสดีเราขอขัดจังหวะคุณสักครู่ คุณกำลังเบื่อใช่ไหมกับช่องเดิมคลิปเดิมที่คุณกำลังดูอยู่ในช่อง YouTube งั้นผมก็ขอเสนอช่องนี้เลย ON.A D ช่องที่จะมาสร้างความสุขให้คุณ ถามว่าทำไมต้องช่องนี้น่ะเหรอ เพราะคอนเทนต์แรกของช่องนี้มันน่าสนใจจริงไหมล่ะ ก็อย่างเช่นการเล่าเรื่องและการเล่นเกมเป็นคอนเทนต์รอง คอนเทนต์หลักคือการเล่าเรื่อง ถ้าถามว่าเล่าเรื่องยังไงก็เหมือนกับรายการวิทยุอะ ไม่ต้องใช้ภาพใช้เพียงเสียงก็พอแล้ว ผมคิดนะ <laughs> ถ้าใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ ไปดูคลิปกันต่อ
ทางออกเออเจอแล้ว จะดีใจทำไมมันก็มีแผนที่อยู่ I will do that ถูกปะวะ หนึ่งตัวสองตัว เอาช็อตเกอร์เลย ช็อตไก่เขินเอาไป หนึ่งตัว เฮ้ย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 อย่างนี้ไม่เล่นอย่างนี้ไม่เล่นอย่างนี้ไม่น่ารัก อย่าอยู่กันเป็นกลุ่มหนึ่งตัวหนึ่งตัว อ้า อ้า อ้าไม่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 อีกตัวยิงก่อนตัวยิงก่อน ตายสิวะเออหนึ่งตัว พวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้หลังชนฝาเข้าไว้หลังชนฝาเข้าไว้ เข้ามา มึงงอกมาจากไหนเป็นเห็ดเลย อย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งเออ เออ ห้องข้างบน น่าจะดี ไม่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 ดีเลย ไม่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  มันเดินเร็วจังวะ อีกตัวธนูก่อนตัวธนูธนูธนูก่อนกูโดนละกูโดนละ เออที่อะไรละ เอออะไรดี damage อย่าคิดมาก นี่นี่ตายตายตาย ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนโอ้ ฮ่าฮ่า easy เวลเวลเวล โอ้แม่งอยู่กันเป็นบอยแบนด์เลยว้าว ดีดิอะไรก็ไม่รู้ จัดการบอยแบนด์จัดการบอยแบนด์ โอ้โห ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย หนึ่งตัวเออโว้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 อืม หนึ่งตัว อีกตัวธนูก่อนตัวธนูก่อนตัวธนูก่อน ต้องลืมปิดอันนี้ อืมขึ้นไปทางนี้ขึ้นนู่นโอเค ไปทางนี้ แล้วขึ้นข้างบน เอออ่าล็อกกูอีก สิบเอ็ดนาทียังเว้ยยังด่ายังชั้นสามอยู่เลย เกมนี้ก็โดนเพลินอ่ะมันไม่มีวอตหรอกคิดว่านะ ก็เล่นไปก็ตาย โอ้โอ้โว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 ้กูตายแน่เนี่ยเหตุผลถึงตาย ตายแน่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  เวลอะไรแล้วเนี่ย จะ speed ไปทำไมวะ ซื้อดูสิ เออ มีตรงเยอะตรงแยะ เออเอา damage กูตายกูตายกูตาย ฮะถูก โอ้ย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 บอยแบนด์บอยแบนด์ บอยแบนด์จะมากินกู บอยแบนด์โครงกระดูกซะด้วย ว้าวสามสี่โอ้ โอ้ อะไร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 กินกูดีกินกูดีเอวิ่งตามเร็ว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 จะได้กินแล้วเร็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 ว เร็ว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 จะได้กินแล้วเร็วกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย เร็ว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 เต้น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  ชิงดึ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 ง ไอ้ตัวนี้เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยดึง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  เต้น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 อ่าเต้นจะแตกเลย เต้นตัวแตก เต้นเต้นเต้นอ่าแตกคู่ เออเออเออ โอ้ตูดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล แมว ทำไมมันไกลจังวะ โอ้โอ้เพียบเลยเพียบเลยโอ้บอยแบนด์โครงกระดูก โอ้ เข้ามา ปิดอีก ลืมปิดตลอดเลย โอ้โหจอจอหน้ากูเลย เป็นชีวิตจริงโดนทิ่มหน้าขนาดนั้นไม่ยืนช็อตอย่างนี้หรอก ล่วงเลยแต่ดอกแรก เออเออขังกูอีก เอาปล่อยกูปล่อยกูปล่อยผมไปเถอะผมปีนไปแล้วต้องสู้ใช่ไหมโอ้ตัวเดียวเอง เปิดดิรวมเตรียมเป็นเต่าเลยขึ้นไป ชั้นที่อะไรโอ้สี่ มันได้ไกลอยู่นะเนี่ย
I'll need a key.
เปิดทำไมวะ อ๋อ เอ้ย อย่างน้อยก็มีลูกเล่น นี่สิถึงเรียกว่าสนุก อย่างน้อยก็ปีนประตูมากั้น เออ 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 ไม่ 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 ไม่ตาย ต้องไม่ตาย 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 เออ แล้วมึงมาได้ไงเนี่ย มึงมาได้ไงเนี่ย นักเต้นตาย <laughs> กูไม่เปิดดูที่มึงจะทำอะไรกูได้ เดี๋ยวนะ กล่องอะไร ก็เปิดไปแล้วนี่หว่า อันนี้เปิด อันนี้ อันนี้ไม่เปิด อันนี้เปิดหมายความว่าไงวะ <laughs> ก่อนนี้มันมีไหมวะ มีเลยมองไม่เห็น ช่างมัน ฮึ บอสคี งั้นก็แสดงว่า อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บอสคี คงไม่ <laughs> ไม่อยากสู้กับบอส เดี๋ยวนะ เออไม่อยากสู้กับบอสอ่ะ เดี๋ยวนะ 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 อืม ขอทำใจแป๊บ เอาล่ะ ถ้าใครอยากเห็นผมสู้กับบอสก็ ไม่สิ ถ้าขอกำลังใจ คนหนึ่งหนึ่งไลค์ หนึ่งติดตาม ถ้ากดแล้วก็ ไปสู้ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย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 มึงถือขวานนะ มึงโกงอ่ะ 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 กูโกงกว่าว่ะ เฮ้ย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 เลือดไหลเป็นน้ำเลย อ้าว มันออกมาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยไม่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  เฮ้ย บอสก็ไม่เก่งนี่ว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นักเต้นระดับหัวหน้า <laughs> เฮ้ย สปอร์ต่อหน้ากูเลย อ่า แตกเรียบร้อย ได้อะไร สอง damage
เวทไฟ แล้วกูใช้เวท เกมนี่เนาะ กดประสาท โอเคด่านต่อไป อืม กี่ที โอ้จะครึ่งชั่วโมงละ ไปตัดก็คงเหลือสักไม่กี่นาทีอะสิบนาทีป่ะอย่างต่ำ โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม